บูโน่ ถ้าไม่ยอมพูด I love you จะไม่ให้นั่งอยู่ในห้องแอร์ I love you I love you จะพูดไหมไม่พูดเดี๋ยวให้ไม่ไม่ให้นั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วนะ จะพูดไม่พูดบูโน่ I love you เร็วๆ I love you บูโน่ I love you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  ไม่พูดจะไม่ให้นั่งอยู่ในห้องแอร์แล้วนะ I love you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  ไหม ทำไมไม่เอาอ่ะ เดี๋ยวแม่ไม่พูดเดี๋ยวไม่ให้อยู่ในห้องแอร์นะ พูดไหม I love you I love you เปล่า No I love you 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 ไม่เอาอย่างเดียวเลย I love you I love you สิ บูโน่ เดี๋ยวไปเลยลงรถเลยไม่ต้องแล้ว ร้อนๆอย่างเงี้ย ไม่ให้อยู่แล้ว มามา I love you ก่อน พูดไหม I love you ดูมันดิ โอ้โห I love you I love you ไหมล่ะ บูโน่ บูโน่ โอ้โห ร้อนใช่ไหมโอ้โห